ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic Channel นะครับผม วันนี้นะครับมี power เข้ามา3แท่นนะครับอาจารย์นะครับ ท่านไหนที่หาราคาลากหญ้านะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับ power ช่างโหน่งนะครับตัวนี้นะครับ power ตัวนี้ช่างโหน่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับก็ อ่ะ จัดถูกๆเลยครับเอ้าพอไม่ไปใส่ปะ ไม่ไหม ไม่ร้อยไหม เอาออกมา จัดโปร เดี๋ยวรอสักครู่ครับจัดโปรโมชั่นให้ถูกๆนะครับผม เปิดบิลแรกนะครับ คุณพ่อก็กำลังจะไปเอามาให้นะครับ เป็นไมค์ลอยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยนะครับ นี่ครับ ออกมาจากง่ามเลยครับ นี่ครับ รุ่น UHS นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับอาจารย์ แต่ไม่มีตัวเดียวนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าขี้เหล้านะครับ ขโมยไปอันนึงนะครับเดี๋ยวอยู่อันนึงครับแต่ใช้งานได้ปกตินะครับมีเสามีอะไรให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะมีอยู่ตัวเดียวนะครับไมค์ลอยตัวนี้นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับไว้ร้องคาราโอเกะในบ้านนะครับ จัดโปรโมชั่นให้ถูกๆนะครับผม นะครับ700 บาทนะครับผมไมค์ลอยนะครับ700 บาทมีหัวไมค์แค่อันเดียวเด้อพี่น้องแต่ใช้งานได้ปกตินะครับ700 บาทนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่ จัดเลยครับ700 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ลอยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะในห้องนะครับตัวนี้สบายสบายนะครับผม มารายการตัวนี้นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เจ้าของเครื่องว่า 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับสองแท่นนี้นะครับ 1,500 วัตต์นะครับแต่ไม่รู้ว่าโหลดกี่โอห์มนะครับ แต่เจ้าของเครื่องว่า 1,500 วัตต์แต่เขาเอามาขับกลางนะครับตัวนี้นะครับผมแต่ตัวนี้มันขับ18โครงปั๊มข้างละ2ได้นะครับ18นิ้วโครงปั๊มข้างละ2ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะแท่นละ 6,500 บาทนะครับอาจารย์นะครับ แท่นละ 6,500 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับ แท่นละ 6,500 บาทนะครับราคานี้แบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เจ้าของเครื่องว่า 3,000 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ หนักจริงๆครับอาจารย์นะครับ หนักมากนะครับยกแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ หนักหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเป็นหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น power ของช่างหนุ่งนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะดู ไส้ในกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ อาจารย์นะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่นะครับ 11,500 บาทนะครับ ผม 11,500 บาทนะครับ ตัวนี้ขับ 18 ข้างละ 3 ละ 4 ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวรุ่น 3,000 วัตต์นะครับ อันนี้หน้ากล่องเป็น 2,600 นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าของแบรนด์นะครับ CH นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะตามนี้นะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาอะไรก็ติดต่อช่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เครื่องตัวนี้เดิมๆครับ ใช้งานยาวๆนะครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับอ่ะตัวนี้ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ 5,500นะครับ ผมตัวนี้ 5,500นะครับ ยังอยู่นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันครับอาจารย์นะครับ พามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ อาจารย์นะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ก็ ร้านผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ ไม่มั่นใจนะครับ มารับที่ร้านเลยนะครับ ผมนะครับ ผม ทางร้านไม่มีเก็บปลายทางต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ครับมา เดี๋ยวพามาดู rack กันบ้างนะครับ สินค้าตัวไหนที่เข้ามาบ้างนะครับอ่ะ rack ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ 8U นะครับเพิ่งมาถึงนะครับ 8U มีล้อด้วยนะครับ อาจารย์ มีล้อด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบละ 2,500 นะครับ ผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับใบละ 2,500 นะครับ rack นะครับ 8U ใส่พวก power เครื่องปรุงได้หมดเลยนะครับ rack ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็น rack ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวละ 2,500 นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็มีอยู่นะครับ ตัวนี้อ่ะขายกันจัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ rack ใส่ power นะครับ ตัวนี้นะครับอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ขาย 1,800 บาทนะครับอ่ะ1,800 บาทเลยนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับ ก็ T4000 นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ T4000 ไบโพล่านะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ก็ขายอยู่ที่แท่นละ 26,000นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับขับ21ข้างละ4แบบดอกกระจุยกระจายนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้หนัก76กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ T4000 นะครับ หายากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่ค่อยจะมีเลยนะครับผม ตัวนี้ขายตัวละแท่นละ 26,000นะครับ 26,000นะครับ ผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ด้านหลังก็อย่าพามาชมกันนะครับ ชมด้านข้างกันนะครับ ก็สภาพเดิมๆครับรับประกันครับเดิมๆนะครับ แรงๆนะครับนี่ครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ครับด้านหลัง ประมาณนี้นะครับท่านในที่หาอยู่นะครับ เป็นตัวรุ่น X Series หรือเปล่าตัวนี้ XL Series นะครับตัวนี้ แท่นละ 26,000 นะครับท่านในที่หาอยู่นะครับ แล้วก็มาตัว Power P600 นะครับตัวนี้ โมมาเป็น1,000 วัตต์นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ18ข้างละ2ได้ด้วยครับพี่น้อง ราคาแบ่งปันนะครับผมตัวนี้ 5,500 นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับมาเอาเลยนะครับ 5,500 นะครับก็มีรอยนิดหน่อยครับตามใช้งานนะครับไม่มีผลต่อเสียงนะครับผม ก็ของมือสองนะครับเนาะมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยนะครับมัน จะสวยแบบมือหนึ่งเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับอาจารย์นะครับ อ่ะ KS ครับตัวนี้ Switching เด้อพี่น้องตัวนี้ 4,000 วัตต์นะครับ ขับ18ข้างละ4นะครับ ตัวนี้นะครับขับ18ข้างละ4ได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับ แท่นละ 1,900 บาทนะครับผม 1,900 บาทนะครับอ่ะ ท่านไหนที่หาอยู่ครับ นี่ครับก็ตัวนี้ก็เป็น power amp นอกตัวนี้ขับ18ข้างละ2ได้นะครับพวงโหลนะครับ ขับได้นะครับตัวนี้ขับได้แน่นอนนะครับ ขายตัวนี้แท่นละ 7,500 นะครับตัวนี้แท่นละ 7,500 นะครับผม แล้วก็ EQ ครับ EQ BSS นะครับตัวนี้นะครับปรับแหลมได้ด้วยครับตัวนี้นะครับปรับแหลม ได้สบายสบายเลยครับแยกอิสระได้นะครับตัวนี้นะครับ สภาพก็ถือว่า90อัพนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ EQ 90อัพนะครับก็ตำหนิแค่ตรงนี้นิดเดียวครับผมไม่มีผลต่อเสียงครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,450 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับเป็นรุ่น 966 นะครับพี่น้องนี่ครับ รุ่น 966 นะครับ ครอสนะครับครอสตัวนี้มือหนึ่งนะครับอาจารย์ ครอสตัวนี้มือหนึ่งรับประกัน1ปีนะครับเป็นของ BBX เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ของ BBX ตัวนี้ก็ผมขายอยู่ที่นะครับ 1,400 บาทนะครับผม รับประกัน1ปีนะครับก็เครื่องมีปัญหาก็ติดต่อกลับมาทางร้านได้แน่น ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ EQ ครับ BBX นะครับ EQ BBX นะครับ ตัวนี้เป็นก้านสั้นสินค้ามือหนึ่งนะครับก็ราคาอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับก็ จัดเลยครับจัดได้ครับตัวนี้ครับ EQ นะครับ ตัวนี้ก็ 2,250 บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตู้ลำโพงกันบ้างนะครับเห็นลูกค้าถามว่ารีวิวตู้ลำโพงหน่อยก็ผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับอาจารย์นะครับ นี่ครับ ตู้กลางนะครับมือหนึ่งนะครับ12 นิ้ว1x1นะครับตัวนี้ใส่แหลมตอง8หรือจะเป็นแหลมคอมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ มี ก็คือขายเป็นพวงนะครับเป็นพวงนะครับ พวงนี้ 5,900 นะครับผม 5,900 บาทนะครับ พวง 5,900 บาทนะครับเดี๋ยวผมมาดูด้านหลังก็ มันมีฝุ่นนะครับอาจารย์นะครับนี่ครับเดี๋ยวเช็ดให้ดูเลยนะครับฝุ่นนะครับไม่ใช่ว่าเก่านะครับ นี่ครับฝุ่น เราเช็ดแล้วมันก็สวยเลยนะครับ นี่ครับสวยกิ๊บนะครับ เป็นตู้กลางมือหนึ่งครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับชุดละ 5,900 บาทนะครับ อ่ะนี่ครับพี่น้อง ด้านหลังก็ประมาณนี้ด้วยครับ นี่ครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับด้านหลัง นี่ครับ มีประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ครับ อ่ะแล้วก็ตู้ตัวนี้นะครับ21 นิ้วนะครับพร้อมดอกตูมตามนะครับวอย5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็ขายอยู่ที่ใบละ 5,500 พร้อมใช้งานนะครับอาจารย์ท่านไหนที่หา คุ้มครับตู้ตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับ2ใบรู้เรื่องครับผม ลั่นๆนะครับตัวนี้นะครับวอย5นะครับตัวนี้นะครับแม่เหล็กใหญ่ด้วยนะครับตูมตามนะครับ อันนี้ก็ขายพร้อมตู้พร้อมใช้งานเลยนะครับใบละ 5,500 นะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็ ติดต่อมาได้นะครับอาจารย์นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เว็บฮอนนะครับ เว็บฮอนมีอยู่4ใบครับอาจารย์นะครับ นี่ครับมีอยู่4ใบครับ ใบละ 1,300 บาทนะครับมีขอบเหล็กนะครับตัวนี้นะครับมีขอบเหล็กให้นะครับ มีขอบเหล็กให้เด้อครับพี่น้อง สวยๆนะครับอ่ะด้านบนกันบ้างครับพี่น้องเป็นตู้ PS เด้อครับพี่น้อง นี่ครับตู้ PS นะครับใหม่ๆเลยครับตัวนี้นะครับ ใบละ900ครับผม นี่ครับใบละ900นะครับมี ตัวเสียบขาตั้งให้ด้วยนะครับตัวนี้มีเบ้าแล้วนะครับท่านไหนที่หาตู้มอนิเตอร์สวยๆนะครับ จัดเลยครับพี่น้องเด้อครับ ใบละ900 บาทนะครับอาจารย์นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับอ่ะ อันนี้ราคาแบ่งปันกันเลยครับตู้ตัวนี้นะครับอ่ะมันมีซีให้ด้วยเด้อครับนี่ซีตัดแหลมแถมให้เลยนะครับ น่าจะมีอยู่กี่อันเนาะ เขาน่าจะตัดไปหรือเปล่า มีซีตัดแหลม ให้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ซีตัดแหลมให้ครับตัวนี้ผมขายพร้อมดอกให้อย่างนี้นะครับอาจารย์หาแหลมมาใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ขายราคาแบ่งปันกันไปเลยนะครับ ใครอยากได้ราคาลากหญ้านะครับผมมีราคาแบ่งปันให้นะครับตัวนี้นะครับ ใบละ700 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับอาจารย์ใบละ700 บาทพร้อมดอกนะครับอาจารย์ดอกเดิมๆนะครับเนี่ย ครับดอกเดิมๆเลยนะครับดอกเดิม2ดอกนะครับ ใบละ700 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่ครับจัดเลยครับพี่น้องเด้อครับนี่ครับมีมุมพลาสติกให้อย่างสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมีมุมพลาสติกให้อย่างสวยๆนะครับใบละ700 บาทรับเองอยู่ร้านนะครับ มาตู้21นิ้วเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตู้21นิ้วเทอร์โบนะครับมีขอบเหล็ก หูจับเหล็กนะครับมีอยู่3ใบนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ใบละ 1,700 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดครับพี่น้องนะครับอย่ารีรอนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม แล้วก็ตู้ แบนพาร์ทนะครับตัวนี้เป็นตู้ G2 ช่างหมิงนะครับ เป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ มีอยู่4ใบนะครับอาจารย์นะครับ มีอยู่4ใบนะครับตัวนี้นะครับ ใบละอันนี้ขาย4ใบ ก็คือขาย4ใบนะครับ12,000นะครับ ตัวนี้นะครับ4ใบ12,000นะครับจัดเลยครับพี่น้อง นะครับ4ใบ12,000นะครับ จัดเลยครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม4ใบ12,000นะครับ ก็4ใบก็ถือว่าเป็น8ดอกนะครับอาจารย์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู ตู้กลางนะครับตู้กลางมือสอง นี่ครับ ใบละ800ครับพี่น้องมาเอาเด้อนี่ครับใบละ800นะครับนี่ตามนี่เลยครับที่เห็นนะครับมีอยู่3ใบครับใบละ800นะครับ ตัวนี้ก็ใบละ1,000นะครับเป็นตู้ปากโหลดนะครับอาจารย์เป็นตู้ปากโหลดก็ มาดูที่ร้านได้นะครับผมนะครับผม ดูที่ร้านได้นะครับนี่ครับตู้ใบละ1,000ก็มีฝั่งนี้นะครับเป็นใบละ1,000นะครับ นี่ครับ <coughs> ก็ ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านไหนที่ สนใจนะครับเครื่องเสียงมือสองลากหญ้านะครับเราก็มีให้อาจารย์เลือกชมนะครับท่านไหนที่ ผ่านมาทางสตึกนะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็เข้ามา แวะชมได้นะครับอาจารย์ครับยินดีต้อนรับนะครับผม สินค้าราคาลากหญ้านะครับก็ จะทยอยเอาของเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ผมก็ หาของเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็หาแต่ราคา แบ่งปันให้อาจารย์นี่แหละครับผมนะครับผมไม่เน้นของแพงนะครับผมรับถูกผมก็ขายถูกนะครับผมไม่เน้นรับแพงนะครับ เน้นแบบเรา ลากหญ้ากันดีกว่าครับอาจารย์นะครับ เราไปซื้อมาแพงบางทีแบบ ลูกค้าว่าทำไมมันแพงจังนะครับมัน ก็คือเราก็ หาแบบ ราคาสมเหตุสมผลนะครับอาจารย์นะครับ ก็ ท่านไหนที่จะขายเครื่องเสียงนะครับมือสองนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมยินดีรับนะครับชุดเล็กชุดใหญ่รับหมดนะครับว่าแต่ราคาผมเอามาให้พี่น้อง ลากหญ้าได้ชมได้ซื้อขายกันนะครับใช้งานยาวๆนะครับตัวนี้ ผมรับนะครับ ขอราคาให้พี่น้อง ชมรมเครื่องเสียงของเรานะครับ แบบราคาลากหญ้านะครับผมนะครับ ผมรับนะครับยินดีรับ ทุกรุ่นนะครับผมนะครับ อ่ะนี่ครับ power ก็สวยๆนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม power นะครับก็มีอยู่ประมาณ10แท่นนี่แหละครับพี่น้องครับมี10แท่นก็ ลงคลิปให้อาจารย์ดู10แท่นนี่แหละครับก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม มีตัวไหนเข้าบ้างบางที อาจารย์อาจจะ รอจังหวะที่มีของเข้ามาแล้วนะครับผมท่านไหนที่สนใจครับเครื่องเสียงมือสองลากหญ้าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเบอร์ติดต่อนะครับ0989051798นะครับ วันนี้นะครับก็ หมดเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ